สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันเดือนมีนาคมเด้อค่ะสองห้าหกสี่นะคะ จะมาพามาเบิงซุปเปอร์ลิตอีกแล้วนะคะ อันนี้แม่นต้นตอพันธุ์ของเฮาค่ะนี่ ต้นตอพันธุ์ของเฮา พร้อมที่ จะขยายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ พอพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วแล้วเราก็จะตัด ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะคะ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน สองขอเนี่ย สังเกตเบิ่งบางอันมัน มันสิบอบอใหญ่ไหมคะแต่การเบิ่งค่ะ การปรุงหาการแตก เรา จะใส่ถุงปุ๋ยไว้จั่งซี้นะคะพี่น้อง ใส่ถุงปุ๋ยไว้ แล้วก็หดน้ำ หดน้ำสามสี่มื้อก็จะแตก นี่ค่ะจะแตกเห็นบ่พี่น้อง แตกออกเต็มเลย นี่ค่ะเบิ่ง แตกดีดีค่ะพี่น้อง นี่ พอเฮา เฮ็ดแบบนี้แล้วมันแตกจักหน่อยแล้ว กะ มาเบิ่งวิธีเฮาเฮ็ดแบบใดสวนเฮ็ดแบบใด หน่อน้อยๆแบบนี้ติดเด้อค่ะพี่น้องนี่หน่อน้อยๆบ่เป็นหน่อใหญ่เด้อค่ะ นี่แต่หน่อน้อยๆบ่เป็นตะเกิดจักเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าสวนเฮาเฮ็ดแบบใด นี่ค่ะ พอมันแตกแล้ว เฮามาลง ถุงดำค่ะพี่น้อง นี่มาปักชำในถุงดำ ปักซ้ำไว้จักหนึ่งเดือนก็ได้ค่ะ เดือนหนึ่งนี้ ก็สิงามค่ะ คือจะรอดตายไปเลยค่ะ เฮาสิฮู้ว่าอัตราการรอดของมันเท่าใด แทบจะ ออกทุกต้นเด้อค่ะนี่ เห็นบ่พี่น้อง ท่อนบ่ใหญ่ค่ะท่อนบ่ใหญ่ แต่ว่าแห่งสังเกตเบิ่ง แตกทุกต้น อันนี้คือขึ้นเหลือจากที่ ส่งให้ลูกค้า คัดออกเพราะว่าย่านให้ลูกค้าไปแล้ว มันบ่เกิด ก็เลยมาซ้ำ ซ้ำเบิง นี่ค่ะ สังเกตเบิงพี่น้อง แตกทุกตัวแตกทุกอัน นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ คือเป็นเคล็ดลับของสวนของเฮานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอกาสหน้า สิพามาอัปเดตเบิ่งว่ามันจะขึ้น งามขนาดใดนะคะ สวัสดีค่ะ